ครับ สวัสดีครับ FC ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ วันนี้พามารู้จัก เกี๊ยวหมูนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมของ จังหวัดนครปฐมนะครับ ในตลาดนครปฐม ทางที่จะเดินเข้าไปในองค์พระนะครับ จะมี นี่อร่อยอร่อยนะครับ หมูแดง นะครับ มีลูกชิ้น นะครับนี่ ก็มีกวางตุ้งนะครับ อร่อยเกี๊ยวที่นี่ก็จะ นิ่ม นะครับ นิ่มมาก แล้วก็ หมูสับดูเลยครับ หมูสับก็จะ ดู นิ่มนะครับ ใครมาลองแล้วก็จะติดใจนะครับ เป็นเจ้าดั้งเดิม ครับ